อันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ ลงตัวแรก อันนี้ผมเส้นเล็กมาก แห้งแห้ง นี่เราก็ใส่ตัว น้ำสาม แต่ตัวช่วยมันนุ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันที่เป่าแห้งกันตัว เดี๋ยวเราก็จะหนีบหนีบแล้วลงตัวล็อกกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันไหม อันนี้เราก็เป่าแห้งเดี๋ยวจะก็หนีบ หนีบเสร็จแล้วก็ลงตัวล็อกนะคะตรงสวยมีน้ำหนักเลย ห้าร้อยก็สวยได้นะคะเอาไปน้ำให้เสร็จ ช่วงหนีบเราก็จะหนีบน้อยๆนะ ค่อยๆเน้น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 ให้เงา มันไม่เด้งอ่ะถึงจะอยู่ดีเพราะผมขึ้นใหม่ก็เยอะไง ค่อยๆหนีบแล้วปลายแล้วก็เอางุ้มหน่อยนะจะได้ไม่ดีด เวลาเราหนีบลงตัวสอง ตัวสองต้องเอาให้อยู่ เราจะไปหนีบแรงค่อยๆเอาให้เงาเลยเด้ง มันจะได้ไม่คืน มันอยู่ที่การหนีบนะฮะ เราก็หนีบอย่างนี้ทั้งหัวพอเสร็จแล้วเราก็ลงตัวโกก ตัวโกกเสร็จแล้วพัก เดี๋ยวพอล้างตัวโกกแล้วก็เอาไปน้ำแว็กให้เขาเสร็จ ห้าร้อยนี่แถมเสร็จหมดทุกอย่างนะฮะสนใจก็มานะคะ เราก็จะลงน้ำยากันแล้วนะคะอันนี้เสร็จแล้ว ลงตัวโกกอะตัวล็อก นี่เราก็จะมาลงแล้วตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรายืดกัน สุดยอดค่ะ พลิ้วเลย เราก็จะลูดนะฮะลูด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 เหมือนกันหมดทุกชั้น จนเสร็จผมหมดทุกหัว เราก็ไม่ต้องแบ่งเยอะเอาแค่ประมาณนี้พอ เออกินเลยหอมไปนั่นทอดไก่แหมหิวแล้วลูกค้าฉัน อันนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ทรีทเมนต์นะทรีทเมนต์มะพร้าวเราแล้วก็ใส่วิตามิน หอมตัวนี้ ใส่เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จเรามาเซ็ตกันนะคะ จากผมไม่มีน้ำหนัก
ไหนตัวเนี้ยเราที่บอกให้จ๋าซื้ออะที่ว่านั่นอะ
เออเออจานจะไปซื้อ ใส่แล้วนิ่มมันใส่นิดเดียว เมื่อกี้คนนั้นนะผมเสียมากเลยพอใส่แล้วผมนุ่มเลย ใครสนใจก็สั่งได้นะ ไม่ใช่ตัวนี้อันตัวนี้ผสมมากระป๋องขาวนะ มันต้องใช้คู่กันไง
พวกหนูก็หายไปไหนไกลที่ไหนได้อยู่แป้งไข่คลองเอง
ใครวะ
พี่วัน
หัวแก มาทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เป่า เอามาคิ้วเลยนะคะ ใส่ออกแล้วก็ใส่ทรีทเมนต์แวะ ยืดเสร็จแล้ว ห้าร้อยก็สวยได้สนใจก็มานะคะ ไม่แพงค่ะ ลูกค้าก็หิวนะดูได้กินอะไรไม่ได้เลย หิวสะกึมสงับ ผมค่อนข้างจะเส้นเล็กไม่มีน้ำหนักถ้าทำแล้วก็โอเค ถูกใจแล้วอร่อยไหม อันนี้ไม่อยากกินข้าวเบื่อแล้วไง
ร้อนร้อน
มันก็เบื่อ
เมื่อเช้าก็ไหว้เยอะโอ้โห
เออใช่ อันนี้เดี๋ยวเป่าเสร็จแล้วเรามาดูกัน
แสดงว่าต้องมีคลองอะสิ
เอออยู่คลองคลอง
ของเล็กๆนี่แหละ
เต้เคยไปบ้านอบตสุรีปลาร้านยีเล็กนะ
ไม่เคย
ร้านข้าว
อันนี้เราก็หนีบ
ไม่เคยไปบ้านผู้ใหญ่เชียน
เออก่อนถึงบ้านพี่เชียนอยู่ซ้ายมืออร่อยริมคลองป้าย
อย่าเพิ่งพูดอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาซอยเก็บนี่ยืดเสร็จแล้วนะคะ ซอยลบเหลี่ยมหน่อยนึง เหลี่ยมเยอะ ต้องลบเหลี่ยม <laughs> เหลี่ยมจะไปหากินนะเนี่ยโอ้โหพอบอกว่าไปหากินเท่านั้นแหละจะทำผมไม่เสร็จ อันนี้เราก็ไล่ไปปลายนิดนึง ให้มันไม่ไม่บ๊อบเกินไงบ๊อบเกินมันตลก เนี่ยโทรกันยิกหมด
หนูเอาโทรศัพท์เอาที่ชาร์จไหมป้าด้วย เอาเอาที่ชาร์จไปด้วย เสร็จสะ เออ เอาเขียนวันมา
กับหู
เสร็จ
เสร็จแล้ว ให้เสร็จแล้ว
อันนี้ก็ไล่ปลายนิดนึง เห็นไหมข้างหลังก็เป็น ตัวยู
อยู่ไหนอยู่หน้าร้านปะ
ตัวยูกลมๆ
เออจอดอยู่แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ของฟูด้วยในวันนี้
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะใจ
อันนี้ก็สไลด์เสร็จแล้วแล้วก็มาหนีบงุ้มกัน ลูกค้าหิวมากมายจะกินช่างแล้วเนี่ย
มีคนรอตีจะหมดร้านอืม
หิว เพื่อนมารอ โอ้ยมันก็รอได้รู้ว่าเราสวย จะไปทำแบบสุ่มห้าสุ่มสิบก็ไม่ได้หนีบหนีบร้อนเกินก็ไม่ได้มันจะ
มีเทมบอกว่าไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำต่อ
ผม ผมผมเสียอีก
เฮ้ยของเรามีฝากไว้สี่สิบบาทจับได้เปล่า
ฝากอะไรวะ
จะค่าเพือกหน่อยอะ
อ๋อกูลืมไปแล้ว
เออชาชาติชาติมันจะขนาดเพื่อผ่านไปยังไม่มีปัญญาแวะมาเก็บเลย
กูลืม อืมลืมไปแล้วเรื่องเผือกเรื่องแขก
อืม
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
ไอ้ยะ อืม นาบอกกูละเซ็งมีพวกรีบบอกว่า
กูเองพวกเนี้ย ห่วงกินเดี๋ยวก่อน
อะไรอะ
เออตีโอเคสวยพิงแล้วนะคะ
เออเนี่ยสวยแล้วล่ะอืม
ไปดูกัน เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะยืดสวยแล้วจากผมไม่มีน้ำหนักก็ทำให้มีน้ำหนักผมเส้นเล็กค่ะบ๊ายบาย นี่ไปหากินนะ
เออไปเดี๋ยวมันได้
เหนื่อย